รู้จักกันมาสักพักหนึ่งเพราะว่ารู้ว่าเราเชียร์เชลซีนะครับ
ใช่
ตัวเอิญก็เชียร์เชลซีแต่ว่ามาเจอกันครั้งแรกเนี่ยเป็นงานอีเวนท์ที่ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเขาจ้างเราสองคนมาออกอีเวนต์ด้วยกันนะครับไปทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆ แล้วก็มีโอกาสเจอกันครั้งแรก ซึ่งตอนที่เจอครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าน้องเอิญสวยมากนะครับเขาเรียกว่าดูในจอมือถือ ดูในช่องทางอื่นๆสวยยังไงตัวจริงเนี่ยสวยกว่าสิบเท่าเลย
จำได้ว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยเราก็มองหาว่าเอ้ยเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วก็แบบเออตัวจริงเขาก็เหมือนกับในที่เราดูทาง YouTube เลยยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปทักเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เหมือนใน YouTube นี่คือดูดีใช่ไหม
ดูดีดูดี
อ๋อโอเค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  จริงๆตอนที่เจอกันครั้งแรกก็โอ้โหประทับใจนะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มจีบทันทีเริ่มต้นก็คุยเรื่องบอลเป็นหลักก่อนเพราะว่า
<laughs> ใช่
บ้าเชลซีทั้งคู่นะครับแล้วก็พอคุยเรื่องบอลมันพัฒนาไปคุยเรื่องเกี่ยวกับความรักบ้างเออทัศนคติอะไรต่างๆบ้างว่าแต่ละคนมีแนวคิดยังไงแล้วคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยปรากฏว่าคลิก รู้สึกว่าคนนี้เออดูแล้วเราคุยด้วยแล้วเราสบายใจอะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์ให้มันมากยิ่งขึ้น
แต่ตอนแรกอะที่คุยกันเพื่อนก็ ยังไม่ไม่ค่อยชอบพี่โบ๊ทเท่าไหร่เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะวางตัวแบบเกรงใส่เราแบบว่าไม่ค่อย friendly กับเรามากเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าตอนนั้นอะเขามีคนคุยด้วยเขาก็เลยจะค่อนข้างวางตัวที่จะแบบว่าแยกระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวแต่พอต่างคนต่างที่จะแบบว่าโสดด้วยกันทั้งคู่แล้วเรามาคุยกันมากขึ้นเราเลยรู้สึกว่าอ่ะจริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาเป็นเฉพาะกับคนที่เขาใส่ใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
take care แล้วก็ถ้ารู้จักเขาจริงๆก็คือเขาเป็นคนที่ เอาใจใส่กับทุกเรื่องมากๆจริงๆก็คือทุกเที่ยงคืนตอนแรกๆอ่ะพี่โบ๊ทจะตัดบทเลยไปนอนด้วยด้วยคำว่าขอตัวไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นคำที่โบราณมากแล้วก็ไม่เคยแบบว่าเห็นผู้ชายคนไหนใช้คำนี้มาก่อนอ่าค่อนข้างที่จะไปในแนวโบราณนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าเขาก็เป็นคนน่ารักดีคือความน่ารักของเขาแบบนี้แหละมันทำให้เขาดูแบบใสๆแล้วก็ดูเป็นคนที่จริงใจอ่าไม่ได้มีอะไรแอบแฝง
มันคลาสสิก คุยกันได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับนัดมาเจอแบบที่เรียกว่าเดทแรกเพราะว่าผมแอบบอกไปก่อนแล้วว่าปลื้มนะชอบนะแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครแล้วคือโฟกัสแค่คนนี้คนเดียวเลยนะครับก็เจอกันก็ไปเที่ยวหนึ่งวันเต็มๆวันนั้นไปสยามกันนะครับเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ซื้อของกินข้าวนะฮะแล้วก็ช่วงค่ำพาไปดินเนอร์บนดาดฟ้าตอนที่คุยกันเนี่ยน้องเอิญบอกว่าชอบพวกสร้อยคอ
อืม ใช่ อืม
พวกนี้มากผมก็เลยไปศึกษาดูว่าเฮ้ยสร้อยคออะไรบ้างที่แบบผู้หญิงเขาชอบไปได้สวารอฟสกี้มานะครับก็เอามามอบให้กับน้องเอิญแล้วก็ ขอเป็นแฟนนะครับ ซึ่งตอนที่ขอน้องเอิญเป็นแฟนเนี่ยน้องเอิญมีแบบคิดก่อนนะ
เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งรู้จักกันแบบแรกๆ แล้วเราก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วเขาก็มาขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองแววตาเขามองคำพูดเขาว่าเขาจะดูแลเราได้ไหมเขาจะจริงใจกับเราไหมแต่พอเราดูแล้วเนี่ยเราเห็นถึงความจริงใจแล้วก็ความตั้งใจที่เขาอยากที่จะคบกับเราจริงๆเราก็เลยโอเคก็ say yes ไป
ตอนนั้นเนี่ยน้องเอิญบอกด้วยว่าเป็นแฟนกันเนี่ยเราจะไม่ใช่แค่แฟนนะ เราจะเป็นทั้งเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งมันก็ยาวมาจนถึงตอนนี้แหละ ผมมีความคิดมานานแล้วว่าผมเชียร์เชลซีน้องเอิญเชียร์เชลซี ถ้ามันจะหาสถานที่บางอย่างที่มันเหมาะที่สุดในการขอแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องเป็นสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับ แต่ว่าการจะไปเนี่ยมันก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็มาแบบรุมเร้าเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายอ่ะก็ต้องขอบคุณทางสโมสรเชลซี
อืม
ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่เขาช่วยเหลือเป็นอย่างดี ช่วยดีลกับทางสโมสรโดยตรงเลยว่า เฮ้ย มันมีโอกาสนะที่จะไปขอแต่งงานที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบเป็นกรณีพิเศษได้เลย เป็นแบบ Exclusive ไปเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ให้น้องเอิญรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เลยดีลกับทางสโมสรคุย WhatsApp กันนะครับ บอกว่าอยากจะเอานักร้องเข้าไปร้องเพลงในสนาม อยากจะขอทีมงานเข้าไปเตรียม ขอดอกไม้ต่างๆ เข้าไปเพื่อที่ว่าทำให้บรรยากาศเนี้ยมันโรแมนติกที่สุด
ก็ตอนที่พี่โบ๊ทขอแต่งงานก็คือตกใจมากเพราะเราไม่ได้ตั้งตัวมาตั้งแต่แรกว่าเขาจะมาขอทีแรกเนี่ยเราก็มีความคิดมาแวบๆเหมือนกันว่าเขาจะขอเราหรือเปล่าตอนที่ไปในรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าไม่หรอกเพราะว่าคนก็ไปกันเยอะมากเลยมันไม่มีช่วงเวลาที่จะให้เขามาขอเราได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆนักร้องร้องเพลง perfect ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วสนามบอลแต่ร้องเพลงแบบโรแมนติกมากเราก็เริ่มที่จะแบบว่าเอะใจแล้วพอเขาดึงเราขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเราด้วยความตกใจน้ำตามันก็ไหลไปแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยเราก็ร้องไห้มันรู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ดีมากในช่วงหนึ่งของแบบชีวิตที่เราดูทีมที่เรารักมาตลอดแล้ววันหนึ่งเราถูกขอแต่งงานในสนามที่เราแบบชอบมากแล้วเราฝันว่าเราจะได้ไปเหยียบที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เราคิดว่าเราจะจำไปแบบตลอดเลยใช่
วันนั้นผมบอกให้นักร้องเลือกร้องเพลง Perfect ด้วยของ Ed Sheeran แล้วก็งานมันก็ออกมา Perfect จบแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจน่าจะเป็นโมเมนต์ที่ผมใช้คำว่าดีที่สุดในชีวิตได้เลย แล้วสโมสรเขาใจมากเลยนะ คือเขารู้ว่าการมาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆเขาบอกเลยว่าอ่ะคุณมาทั้งทีผมให้สิทธิพิเศษเลย
ใช่
ถ่ายพรี Wedding ที่สนามเชลซีเลย โอ้โหสุดท้ายก็เลยจบครบฟิน
ใช่
คือตอนแรกวางแผนเอาไว้ว่าแค่ไปขอแต่งงานเฉยๆ สุดท้ายได้พรี Wedding ด้วยก็ถือว่าแฮปปี้สุดๆเลย
ครบ ใช่
มุมมองที่รู้สึกต่อตัวน้องเอิญนะครับ คือผมว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยเวลาจำกัดความสีของความรัก คนจะนึกถึงสีชมพู แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ต้องสีชมพูก็ได้ เรารู้จักกันเพราะเชลซี ผมว่าความรักมันก็เป็นสีน้ำเงินได้เช่นกัน อยู่กับเธอคนนี้ผมอยากจะดูบอลกับเขา ดูบอลกับเธอคนนี้ไปจนแก่เลย อยู่ดูด้วยกันไปตลอดชีวิต อนาคตถ้ามีลูกกัน เดี๋ยวจะให้เชียร์เชลซีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้คือคนที่ดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็สัญญาว่าจะรักตลอดชีวิตเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็สัญญาค่ะว่าจะเอ่ออยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นแฟนอยู่เป็นคู่ชีวิตอย่างเงี้ยแหละด้วยกันไปจนแบบแก่เลยชีวิตต่อจากเนี้ยมันคือชีวิตครอบครัวละเราก็จะทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็อ่ามีตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาเห็นว่าความรักที่เรามีให้กันเนี่ยมันมากแค่ไหนแล้วก็ถึงถึงมามีเขาในทุกๆวันเนี้ยคืออยากให้เขาภูมิใจว่าเอ้ยพ่อกับแม่เขาแบบรักเขามากๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
No, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Mm.